นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของต้นแอสโตรที่เราเพาะได้เนาะ เออ อันนี้เป็น วี ยันโคนเลยนะ สวยไหม
ดีดีทรีการ์เด้น
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มาพบกับช่อง ดีดีทรี แล้วนะคะ ช่องที่รวบรวมความรู้ดีๆไว้ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยค่ะก็ในปีก่อนนะคะ เราก็มีทำคลิปเกี่ยวกับน้องแอสโตไปบ้างแล้วนะคะ โดยปีนี้เนี่ยเรานะคะก็จะมาอัปเดตไม้ pot ของปีก่อนด้วยนะคะ ที่เราเพาะได้ว่ามีหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ จริงนะคะ ปีนี้นะคะเราก็พยายามเพาะใน pot ที่ใหญ่ขึ้นค่ะ เพราะว่า เรานะคะขี้เกียจนะ ปีก่อนๆที่เห็นในคลิปเราจะใช้ถ้วยเล็กๆใช่ไหมคะ แต่ว่าปีนี้นะคะเราจะใช้ถ้วยที่ใหญ่ขึ้นค่ะ ซึ่งในนี้นะคะก็จะมีแอสโตน่ารักน่ารักอยู่เต็มไปหมดเลยนะเพื่อนๆ จริงๆไซส์นี้นะคะก็สามารถที่จะเอาไปแยกได้แล้วนะคะ ใส่กระถางสองนิ้วก็ได้ เดี๋ยวจะปลูกรวมกันเป็นกระถางสองนิ้วสามต้นก็ได้นะคะ เพื่อประหยัดพื้นที่เนาะ ปีนี้เราก็กะว่าเราจะปลูกเป็นสามต้นนะคะ แล้วก็อยู่ในกระถางสองนิ้วหนึ่งใบเนาะ ก็เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปปลูกให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ แต่ว่าอันนี้ก็ดูก่อนละกันเนาะว่าปีนี้เราเพาะได้ต้นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราซูมให้เพื่อนๆดูดีกว่า โดยอันนี้นะคะก็จะเป็น pot บางส่วนนะคะ ที่เราเพาะได้เมื่อปีก่อนเนาะ มันก็มีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ย อย่างอันนี้นะคะ มันก็เริ่มจะยืดๆแล้วนะ ดู <laughs> อันนี้เป็นไมริโอนะคะ เนี่ยมันเริ่มยืดแล้วนะ จริงๆอ่ะไซส์นี้ควรจะแยกกระถางได้แล้วนะคะ แต่ว่า เราขี้เกียจนะ มันเลยยังได้อยู่ในนี้อยู่นะคะ เนี่ยต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยถ้าเพื่อนๆเอาไปแยกกระถางอีกครั้งหนึ่งนะคะ น้องจะโตเร็วมากๆเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆการที่น้องอยู่ในนี้นะคะ มันเหมือนเป็นการแบบ โดนเบียดกัน แล้วก็แย่งสารอาหารกันนะคะ จริงๆในนี้มันก็ ส่วนใหญ่นะคะที่เราผสมเมื่อปีก่อนนะจะเป็นพวก Astro V ซะส่วนใหญ่ค่ะ เราก็จะเอาเข้า Astro V กับ Astro V อะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งเนี่ยก็จะเห็นว่าลายขาวๆเนี่ยเขาเริ่มมาแล้วนะคะ แต่อย่าง Astro V บางต้นน่ะมันจะออกลูก V ตอนเด็กใช่ไหม ก็มีนะ หรือบางต้นน่ะมันอาจจะมาออกตอนโตก็มีนะคะ แล้วแต่ เนี่ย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  วิธีสังเกตนะคะ ว่าต้นไหนเป็น Astro V ก็คือเนี่ยเห็นปะ ต้นนี้นะคะ V มาแล้ว เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นลาย V ตรงเนี้ย ตรงนี้นะ ตรงนี้ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหม ต้นนี้ก็คือลาย V เริ่มมาแล้วนะคะ คือส่วนตัวเราชอบ Astro V ที่สุดนะคะ เราก็เลยพยายามที่จะทำ Astro V ให้ได้เยอะๆเนาะ แต่ว่านั่นแหละ ก็โดนหนูแทะไปบ้างอะไรบ้างปวดหัว ก็เลยยังมีไม่เยอะสักทีนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวปีนี้จะตั้งใจทำ Astro V ใหม่ ไอ้พวกลายขาวๆเนี้ยค่ะ เมื่อโตมานะคะ เมื่อเขาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เขาก็มีโอกาสที่จะเป็น แอสโตวีได้นะ เนี่ย เพราะฉะนั้นน่ะ แอสโตวีอาจจะต้องเลี้ยงไปสักพักหนึ่งนะคะ ถึงจะเห็นได้เนาะ อย่าง pot นี้ก็เหมือนกัน นี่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  อันนี้ก็ออก V แล้ว นี่ ตัวนี้ออก V แล้วเห็นไหม เนี่ย เห็นลาย V ไหม นี่นะคะ pot นี้ได้ V หลายต้นเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะลาย V เห็นไหม นี่ก็ V นะคะ เนี่ยเราก็จะเลี้ยงไว้ในนี้นะคะเพื่อนๆ จนกว่าที่น้องจะโตเบียดกัน จริงๆพวกอย่างเงี้ยนะคะ เราดึงไปปักชำใน pot ใหม่ได้เลยนะ แบบเนี้ยนางโตแล้วนะ แต่ว่าเราก็ขี้เกียจอะเนาะ <laughs> แต่ว่าถ้าใครขยันนะคะ เนี่ยไซส์อย่างงี้นะคะ จริงๆอะเก็บไปปักชำในกระถางใหม่น้องก็จะโตเร็วขึ้นแบบมากๆเลยค่ะ นี่อันนี้ให้ดูไปอย่างนี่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 ตรงนี้ก็เป็นลาย V นะคะ เนี่ยเห็นปะ อันนี้ก็เป็นลาย V หนาเลยนะอันเนี้ย อันนี้อายุประมาณเราจำไม่ได้อะ แต่เราเพาะไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็โตมาประมาณนี้แล้วนะ อืม นี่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 เราให้ดู pot นี้ pot นี้ก็มีลาย V เหมือนกัน นี่เห็นไหม V V ที่ตั้งแต่ที่โคนเลยนะคะ สำหรับตัวนี้เพื่อนๆดูสิ เนี่ย เห็นปะ เออ อันนี้เป็น V ยันโคนเลยนะ สวยไหม แล้วอันนี้ก็จะเป็นไมลิโอนะคะ ที่แบบยืดจนไม่รู้จะยืดยังไงแล้วนะคะ เพราะเราไม่ได้แยกกระถาง <laughs> เออ ดูดี อันนี้คือลักษณะของไม้ที่ยืดแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้นะ มันไม่ออกไปทางอ้วนนะ มันออกไปทางยาวเห็นปะ เพราะฉะนั้นคือ ถ้าเราขยันแยกนะคะ น้องจะโตเร็วเนาะนี่นะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของแอสโตที่นางยืดแล้วนะคะ เพื่อนๆ เริ่มเริ่มยืดนะคะ จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ดูดิ ค่ะ วิอันนี้ต้นนี้ก็เวียนโคนเลยนะ ดูดิ เราดึงขึ้นมาให้ดูเลยละกัน อีช ดู ยืดอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าเราเอาไป ปลูกใหม่นะคะ แล้วตากแดดอะน้องก็จะดีขึ้นค่ะ ก็จะอ้วนขึ้นป่องขึ้นนะคะ แต่ความจริงก็คือน้องก็ไม่ควรยืดขนาดนี้นะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะแนะนำว่าให้รีบเปลี่ยนกระถางนะคะ การยืดก็คือเกิดจากบางทีเขาก็โดนแดดน้อยด้วย แล้วก็เบียดอยู่ในกระถาง ที่มีต้นอื่นอยู่ด้วยกันเยอะๆเป็นจำนวนมากนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยโดนแดดเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาน้องนะคะ ไปปลูกใหม่ เนี่ยยืดยาวเลยนะเพื่อนๆ อันนี้ อันนี้ด้วย อันนี้ก็วีสวยนะดู จะดึงให้ดูนะคะ นี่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 ต้นนี้นะคะ นี่ นี่ก็วีสวยนะคะ เพื่อนๆดูสิ เห็นไหม ยืดเหมือนกันนะคะเนี่ย <laughs> มันถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องรื้อพอร์ตของเขานะคะ เพื่อที่จะนำมาปลูกใหม่นะ ในนี้มันจะตุ้มเละตุ้มเปะนิดหน่อยนะคะ <laughs> นี่เก็บต้นนี้ไปด้วย ต้นหวี ได้มาแล้วสามต้น ในส่วนของไม้เพาะเมล็ดในปีก่อนๆนะคะ ที่เราเพาะได้ก็จริงๆอ่ะมีไม่ค่อยเยอะนะคะสำหรับปีนี้ เพราะว่าปีก่อนอ่ะเพื่อนๆเราอ่ะโดนหนูจัดการฝักแอสโตรของเราแบบไปเยอะมากๆเลยนะคะ อย่างเช่นสมมติผสมไป ยี่สิบ ฝักอย่างเงี้ย จะเก็บฝักสำเร็จจริงๆอ่ะก็แค่ สามสี่ ฝักนะคะ เพราะว่าเราอ่ะโดนหนูจัดการไปเพื่อนๆ คือหนูอ่ะมันมาแอบกินฝักแอสโตรของเรานะคะ บางทีอ่ะผสมไปวันแรกนะ ยังไม่ทันที่ฝักจะป่องเลยนะคะ มันก็คือหนูอ่ะก็มาแทะไปแล้วอ่ะ มันก็เลยทำให้การผสมเกสรของเขาอ่ะมันไม่สมบูรณ์ค่ะ ทีนี้เราก็เลยได้ฝักน้อยมากๆเลยนะคะ เพิ่มปีที่แล้ว แต่ว่าปีนี้ก็พยายามที่จะปกป้องฝักของแอสโตรให้ดีเพื่อที่จะเพาะให้ได้เยอะๆในปีนี้ค่ะ แล้วก็บ้านเพื่อนๆคนไหนอ่ะมีหนูบุกเหมือนกันป่ะ ขอวิธีการแก้ไขหน่อยสิว่าทำยังไงแบบหนูถึงจะไม่เข้ามาในโรงเรือนอีก ในโรงเรือนเราของโรงเรือนอันเก่าของเราอะค่ะ มันเป็นโรงเรือนแบบเปิด เพราะฉะนั้นแบบมันกันหนูได้ยากมากๆเลยนะคะ นอกจากที่จะเอาแอสโตรอะเข้าไปเก็บไว้ในกล่องแบบเก็บไว้ในแบบคอกที่จะป้องกันหนูได้อะมันทำได้แค่นั้น แต่แบบบางครั้งเราก็ลืมไง เราลืมแบบเก็บอะแล้วหนูมันก็แบบมาแทะไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เรานะคะ ค่อนข้างมีอุปสรรคสำหรับการเก็บฝักแอสโตรเมื่อปีที่แล้วมากๆ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงปีนี้ก็จะพยายามนะคะ พยายามที่จะแบบเก็บฝักให้ทันก่อนที่หนูจะมาให้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปแยกกระถางให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะเห็นมีน้องๆนะคะ พี่มาบอกว่าอยากดูวิธีการแยกกระถางแอสโตที่เพาะเมล็ดนะคะ ก็เราก็จะให้ดูว่าไอ้ต้นที่มันยืดๆอ่ะจริงๆก็ไม่ต้องเป็นกังวลมากนะคะ เพราะว่าเมื่อน้องอ่ะได้รับสารอาหารแล้วก็แสงแดดที่เพียงพอเนี่ยยังไงน้องก็จะกลับมาป่องแล้วก็อ้วนได้เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าอย่าปล่อยให้น้องยืดจนแบบ ต้านทานไม่ไหวนะ หมายถึงว่าก็ให้ยืดอยู่ในระดับที่ยังช่วยเหลือได้ทันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเราจะมีให้ดูกันต่อในคลิปหน้าละกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละค่ะ
แล้วก็จบกันไปอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะสำหรับคลิปความรู้ดีๆจาก ดีดีทรี ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเพจของเราด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย